สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันศุกร์นะครับที่2นะครับเมษายนนะครับ 2021 นะครับวันนี้ก็นะครับกลับมาพบเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็นะครับเราจะไปวิเคราะห์นะครับ4เหรียญเลยครับในช่วงแรกนี่เราจะไปวิเคราะห์นะครับ ราคานะครับ Band Protocol นะครับแล้วก็ LINK นะครับ Link Chain นะครับแล้วก็เหรียญสุดท้ายที่เราจะไปดูก็คือ EOS นะครับในช่วงแรกและช่วงสุดท้ายอย่าลืมนะเพื่อนๆ ตามไปแกะรอยราคา Bitcoin กันอย่าพลาดครับวันนี้ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับมาคุยกันนะครับ ทักทายคุยกันนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่กด subscribe นะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็กระดิ่งด้านขวามือนะครับเพื่อเพื่อนๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental นะปัจจัยพื้นฐานและก็ในด้านของ Technical Analyze นะครับอ่ะวันนี้นะครับในช่วงแรกนะครับเราก็จะไปวิเคราะห์เจาะนะครับ3เหรียญกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นนำนะครับกิจกรรมที่นะครับ ได้ร่วมกันทำแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ 1 เมษายนนะครับก็คือกิจกรรมครับที่มีการ exercise นะครับ indicator เส้น EMA ของผมนะครับที่ผมสอนนักเรียนรุ่น 1 รุ่น 2 นะครับก็เริ่มไปแล้วเมื่อวานเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับอย่างมากเลยนะครับเกินความคาดหมายของผมนะครับแล้วก็ผมได้นะครับเข้าออเดอร์ซื้อสั้นไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาผลลัพธ์มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับก็วันนี้ได้เข้าซื้อไปแล้วเมื่อวานนี้เข้าซื้อเหรียญอะไรไปนะครับแล้วก็ตั้งซื้อไว้ที่ราคาเท่าไหร่จะขายที่เท่าไหร่แล้ว stop loss อยู่ที่ไหร่เดี๋ยวผมจะมาแชร์ในนี้นะแต่ต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับ มัน delay นะครับ เพราะว่าเราเริ่มทำเทรดสั้นกันเนี่ยโครงการเนี้ยโปรเจกต์นี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพราะนั้นผมแค่เอาผลนะครับ เอาผลลัพธ์ แล้วก็กระบวนการที่มันยัง process อยู่มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นเพราะนั้นอย่านะครับเอาไปเรียก copy trade นะครับ เพราะว่ามัน delay นะครับมัน delay นะมันอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผล ได้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าใจตรงกันนะผมแค่เอาแชร์นะครับเอาข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเรานักเรียนของผมรุ่น1 2ได้ทำกิจกรรมอะไรกัน และผมนะครับโชว์พอร์ตให้ดูนะว่าเนี่ยครับซื้อนะครับราคานี้นะครับตั้งขายราคาที่เท่าไหร่และ stop loss ราคาที่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะ ก็วันนี้ก็ไปวิเคราะห์เหรียญแรกก่อนนะครับ ไปวิเคราะห์เหรียญแรกก่อนนั่นก็คือเหรียญนะครับ BAND หรือว่า Band Protocol นะครับ Band Protocol เขาหลายๆเพื่อ เพราะว่าเพื่อนๆหลายท่านนะครับก็นะครับ แนะนำนะครับ แนะนำอยากให้ผมนะครับวิเคราะห์เหรียญเยอะแยะเลยนะครับมากมายผมก็พยายามจัดคิวให้นะครับตามลำดับจัดคิวให้ก่อนนะวันนี้ก็ไปดู Band กันเลยครับ Band Protocol ครับตอนนี้ถ้าเรามาดูใน time frame day 1เนี่ยนะเมื่อวานก็เป็นแท่งสีแดงนะครับพยายามจะขึ้นไปนะครับ test แนวต้านที่ 18 เหรียญนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม18 เหรียญนะแต่ว่าไม่ทะลุนะครับโดนทุบกลับลงมาที่ 18 เหรียญนะครับซึ่งไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเขากำลัง test อยู่นะเพราะว่า ตรงนี้นะครับถ้ามองใน time frame day 1เนี่ยเราจะเห็นว่าเส้น EMA นะครับ9เนี่ยตัดขึ้นไปแล้วนะครับตัดนะครับทั้งเส้น 21 และ 50 ขึ้นไปแล้วนะสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งนะครับ ผมมองเห็นว่านะครับผมจะตีแนวเส้น downtrend ให้ดูนะครับ คือนะครับ BAND เนี่ยได้ผ่านแนวต้านสำคัญไปแล้วนะครับทะลุ downtrend ไปแล้ว ตั้งแต่วันนี้วันอะไรศุกร์นะแท่งเทียนใหม่ตั้งแต่วันพุธนะวันพุธถ้าใครเข้าทันสวยงามมากเห็นไหมครับเข้าจุดตัดเนี่ยนะครับที่เส้น EMA 9เนี่ยตัดขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 14 เหรียญอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเข้ามาทะลุขึ้นมาตั้งแต่วันพุธแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับสวยงามมากนะครับเป็นเรียกว่าเป็นต้นๆเลยต้นน้ำเลยผมบอกเป็นต้นน้ำเป็นต้นเป็นก้นเหวนะทุกคนทราบดีนี่คือก้นเหวนะครับในส่วนตัวนะผมมองจากเส้น EMA ของผมนะผมบอกได้เลยว่าตรงนี้เป็นจุดสวยมากๆนะใครที่เป็นแฟน Band Protocol นะครับจุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อระยะยาวที่สวยงามมากๆนะบอกได้แค่นี้เลยเป็นจุดต้นน้ำของ Parabolic Run นะเพราะนั้นโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไป test นะครับวันนี้นะผมเชื่อว่าน่าจะทะลุ 18 เหรียญขึ้นไปได้แนวต้านและแนวต้านต่อไปที่ขึ้นไปทะลุคือ 20 เหรียญนะครับ all time high ของเขาหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูให้ที confirm ดูให้นะครับว่า all time high เขาอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ครับ all time high อยู่ที่ประมาณ 20 เหรียญกลมๆนะครับนั่นคือ all time high ของเขาเพราะนั้น วันนี้ครับให้เพื่อนๆมองแค่ 2 จุดครับจุดที่1นะครับเป็นจุดเส้น EMA 9 ของเรานั่นเองนะครับที่มีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปไหมมีนะครับย่อลงไปได้นะครับนั่นคืออยู่ที่ประมาณ 15 เหรียญครับกลมๆ15 เหรียญกลมๆคือ แนวรับเส้น EMA 9 ของเรานะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปที่จะขึ้นไป test เมื่อวานขึ้นไปแล้วไม่ผ่านคือ 18 เหรียญครับอันนี้ก็เป็นแนวต้านสำคัญถ้าทะลุ 18 เหรียญไปได้แน่นอนมองที่ all time high คือ 20 เหรียญนะครับ BAND ง่ายๆครับทรงสวยนะครับบอกให้ทรงสวยปัจจัยพื้นฐานดีนะครับไปหาเอาได้นะครับเพราะว่า BAND ผมยังไม่ได้ทำยังไม่ได้สอนนะครับปัจจัยพื้นฐานแต่ว่าที่ผมศึกษามาเบื้องต้นนะเป็นทีมไทยนะเป็นเด็กไทยที่มีความรู้ความสามารถเก่งมากนะครับเด็กไทยชุดนี้นะครับแล้วก็ควรจะส่งเสริมนะครับเหรียญที่สร้างโดยคนไทย Band Protocol ครับเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในด้านของ Technical Analysis วันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า BAND ทรงสวยนะครับบอกได้แค่นี้จริงๆโอเคไปต่อครับเราไปดูนะครับ LINK ครับ LINK Chain นะครับ LINK Chain LINK Chain ครับ LINK Chain นะก็เมื่อวานนะเพื่อนๆจะเห็นตัวนี้ครับเมื่อวานนะครับผมก็เหรียญนี้นะ confirm ครับเข้า confirm ไปแล้วเมื่อวานนี้ก็คือผมได้เข้าซื้อนะครับในกิจกรรมนะครับเมื่อวานนี้เข้าซื้อไปที่ราคาประมาณ29.9 นะครับซื้อไปที่ประมาณราคา 29.9 ก็ย้อนกลับมาประมาณเนี้ย 29.9 29.8 เข้าซื้อไปนะเพื่อจะเก็บสั้นนะครับตั้งขายที่ราคาประมาณ 34 เหรียญ US ดอลลาร์เป็นแนวต้านสำคัญเห็นไหมแนวต้านด้านบนที่ผมตั้งไว้เห็นไหมครับเป็นแนวต้านด้านบนที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ต้องมาลุ้นครับว่าจะขึ้นไปได้หรือไม่นะครับแล้วก็มา stop loss นะครับก็ตั้งอยู่ที่ 27 เหรียญถ้าทะลุ 27 เหรียญไปเนี่ยนะครับก็ ต้องยอมขาดทุนนะครับ stop loss ไปอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมทำเดี๋ยวผมจะเอาวันนี้ผมไม่ได้รวบรวมอันนี้บอกคร่าวๆก่อนนะว่าอันนี้คือเข้าออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาพอร์ตมาโชว์ให้ดูนะครับนะหลังจากปิดออเดอร์นี้ได้จะเอาพอร์ตมาดูว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับอันนี้คือตัวที่1นะครับคือ LINK นะครับเพราะฉะนั้น LINK ครับก็วิเคราะห์อย่างนี้ครับในเส้นใน time frame day 1 เราจะเห็นว่าเส้น EMA นะครับสีเขียว9ตัดขึ้นมาแล้วเห็นปลายหน่อยนึงเห็นไหมครับซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมตัดขึ้นมาแล้วครับวันนี้นะถ้ามองนะครับย่อตัวลงมานะครับอาจลงมา test นะครับถ้าลงมาไม่ต่ำนะครับ กว่า 29 เหรียญกลมๆ สวยงามมาก มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปต่ออีกครั้งหนึ่งนะเพื่ออะไรครับ เพื่อจะขึ้นไป test แนวต้าน 34 เหรียญนี่แหละที่ผมตั้งเก็บกำไรระยะสั้นนี่แหละครับ แนวต้าน 34 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านะครับถ้าวันนี้นะครับยืนเหนือราคา 29 เหรียญได้ แล้วดันขึ้นไปนะครับ โอกาสที่ทะลุนะครับ 30เมื่อวานก็ขึ้นไป test แล้วนะครับ แต่มันยังไม่ทะลุ ถ้าทะลุ 30เนี่ยเจอที่ 34 แน่นอนนะครับ LINK ดูง่ายๆครับ LINK Chain ครับ วันนี้ถ้าทะลุนะครับลงไป test ขึ้นไป test 30 อีกรอบนะครับไปแน่นอน บินแน่ๆครับอันนี้นะครับเพราะเมื่อวานขึ้นไป test แล้วรอบหนึ่งแล้วก็ทุบกลับลงมานะครับแรงส่งไม่พอนะครับ volume ไม่พอนะครับวันนี้ถ้าขึ้นไปอีกตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 29นะครับ29.7 แล้วถ้าขึ้นไป test อีกรอบนะแตะ 30 เมื่อไหร่ทะลุแน่ๆทะลุแน่ๆเจอกันที่ 34 โอเคไหมครับสำหรับใครที่จะเทรดระยะสั้น ระยะยาวนะครับไม่ต้องพูดถึงครับระยะยาวนี่นะครับ all time high เขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 38 เหรียญกลมๆนะประมาณ 38 เหรียญนะครับ37 เหรียญเดี๋ยวนะผมดูชัวร์ๆอ่ะ all time high เขานะครับอยู่ที่ประมาณ 36 เหรียญนะครับนั่นคือ all time high เขา เพราะฉะนั้น ทรงสวยนะครับ Chainlink ก็ทรงสวยนะครับเป็นทรงสวยนะครับ ผมมองอย่างนี้ว่าอาจจะเป็น forming นะครับW pattern ด้วยนะครับตรงนี้ทำให้ดูนะครับเห็นไหมครับใน time frame day 1 นะ ดูคล้ายๆ W pattern ซึ่งตรงนี้นะครับหาง W น่าจะทะลุขึ้นไปที่ 36 เหรียญได้นะครับ หรืออย่างน้อยนะครับ 34 เหรียญเจอกันที่ 34 เหรียญนะครับสำหรับ LINK นะครับ โอเค อ่ะ ไปต่อครับ ไปดูนะครับ EOS ของเราครับ EOS นะครับ EOS EOS นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญใน list ของผมไปแล้วครับ ไม่ได้แปลกใจเลยนะครับใน time frame day 1 เราจะเห็นว่าตอนนี้ขึ้นมาทะลุนะครับ แนวต้านสำคัญคือนะครับ เมื่อวานนี้ ประมาณ 5.5 เหรียญนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ แนวต้านปัจจุบันเนี่ยวันนี้อาจจะย่อตัวลงมานะครับ เป็นแท่งสีแดง ซึ่งอาจจะย่อตัวลงมาอยู่ที่นะครับ5เหรียญนะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับ ลงมา test ประมาณ 5 เหรียญครับ แต่ผมก็นะครับจัดไปแล้วเมื่อเช้านี้ <laughs> จัดไปแล้วครับครับทรงสวยนะครับ เห็นแล้วอดใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าใน time frame day 1 นี้ครับเส้นสีเขียว EMA นะตัดนะครับหนีเส้น 21 ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรามาดู parabolic run เนี่ยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 2 3 4 5ครับเป็นวันที่ 5 ขอโทษครับ 1 2 3 4 5 เป็นวันที่ 6นะเป็น parabolic run วันที่ 6 ซึ่งก็เป็นช่วงต้นน้ำเช่นกันนะครับ เป็นช่วงก้นนะครับ เป็นก้นเหว อันนี้คือก้นเหว ผมมองว่าวันนี้ถ้าไม่เข้าวันนี้ก็ไม่รู้จะเข้าวันไหนต้องรีบเข้านะครับ ก็อาจจะแบบว่าย่อลงไปนะครับ ราคาอาจจะแบบติดลบนิดหน่อยติดดอยนิดหน่อยไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าผมดูแล้วทรงสวยมากสำหรับ EOS นะครับ ระยะยาวเนี่ยผมไปดูนะครับทรงระยะยาวนี่นะครับใน time frame monthly เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าเขากำลังกลับตัวขึ้นมาเห็นไหมครับนะครับ ซึ่ง all time high อยู่ที่ประมาณนะครับ16 เหรียญครับ 16 เหรียญ 15 เหรียญกลมๆประมาณ 15 เหรียญกว่าๆครับก็กลมๆประมาณ 15 เหรียญนั่นคือ all time high เขานะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญนะคืออยู่ที่ประมาณ 8 เหรียญจุด66นะครับ แต่ผมตั้งเก็บที่ 8 เหรียญพอนะครับ เก็บสั้นที่ 8 เหรียญ แต่ถ้า ไปไม่ถึงหรืออะไรเนี่ยนะครับถ้า เป้าหมายถึงตามที่ผมตั้งไว้เนี่ย10% 15%เนี่ยผมก็อาจจะปิดออกก่อนอาจจะไม่ถึง 8 เหรียญก็ได้ แต่ว่าผมตั้งไว้ที่ 8 เหรียญก่อนนะช่วงเวลานี้เพราะว่า 8 เหรียญเนี่ยมันจะขึ้นไป test แนวต้านสำคัญคือ8เหรียญ50นะแต่ผมจะออกก่อนนิดนึง ผมออกที่ 8 เหรียญนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะวันนี้เมื่อเช้าผมก็เพิ่งประกาศเพื่อนๆไปนะครับว่านะครับเข้าซื้อ EMA ขอโทษครับเข้าซื้อ EOS นะครับเข้าซื้อ EOS นะครับเป็นกองที่2นะในการเทรดสั้น ซึ่งมาดูว่าวันนี้จะสามารถดันขึ้นไปได้หรือไม่ใน time frame day 1นะครับจะบินต่อไหมนะครับตรงนี้ต้องมาดูกันต่อนะครับ เพราะวันนี้ก็กดตัวลงมานิดหน่อย ซึ่งไปดูใน time frame 1H เราจะเห็นว่าเห็นไหมครับ ยังสวยงามนะครับย่อแค่ย่อตัวลงมาที่ level 1 คือเส้น EMA 9 ใน time frame 1H นะครับส่วนใน time frame 4H เนี่ยเราจะเห็นว่านะครับ อ่ะก็มีโอกาสที่ย่อตัวลงมาที่ราคาเท่าไหร่ครับประมาณ 5 เหรียญกลมๆ 5 เหรียญ14 เซนต์นะครับคือเป็นราคาอยู่ใน time frame H1 นะครับขอโทษครับ เป็นราคาอยู่ใน time frame 4H นะครับเส้น EMA 9 ของเราที่ราคา 5 เหรียญต้นๆนะครับประมาณ 5 เหรียญนะครับตรงนี้นะก็มีโอกาสที่ย่อตัวลงมาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะเพราะฉะนั้น EOS ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นะครับเป็นเหรียญที่อยู่ใน list ของผมอยู่แล้วนะนักเรียนรุ่น1รุ่น2ทราบดีเราถือแต่วันนี้คือผมเปิดเพิ่มนะครับเปิดออเดอร์สั้นเติมเข้าไป ทนไม่ได้นะต้องบอกครับแจ้งเพื่อนๆก่อนเถอะ <laughs> บอกแฟนคลับทุกท่านครับทนไม่ได้ครับทรงสวยก้นเหวเนี่ยต้องจัดครับนะครับแล้ว confirm นะครับผมสาย technical analysis ใครเรียนเส้น EMA ของผมเนี่ยถ้าเห็นเส้นตัดแล้วมันนะครับเก็บมือไม่อยู่ครับตอนนี้ต้องปล่อยมือนะครับบอกนักเรียนรุ่น1รุ่น2เป็นช่วงต้องปล่อยมือนะครับเก็บมือไม่ได้แล้วนะเพราะว่า confirm นะครับเส้น EMA ใน time frame H1 H4 confirm นะครับเพราะนั้นก็นะครับ EOS ก็เป็นทรงสวยอีกอันหนึ่งนะครับเป็นกราฟทรงสวยอีกนะครับอ่ะสรุปนะครับไปในช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ ไปดูนะครับ Bitcoin กันนะครับว่า BTC นะเป็นอย่างไรบ้าง BTC นะครับ BTC นะครับวันนี้ก็นะครับ ไปดูใน time frame day 1 นะครับ ก็ 3 วันที่ผ่านมาไม่ไปไหนเลยครับ เหมือนจะเหนื่อยล้านะครับนะครับ ก็วิ่งอยู่นะไม่ไปไหน58,000นะครับ เคลียร์ไม่ลงนะครับ58,000นะ3วันเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นยังไม่ได้เลวร้ายมากนะยังไม่ได้ก็พยายามจะก่อตัวนะครับแต่นี้ก็คือ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะเราเห็นว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์เห็นไหมครับพยายามจะยืนเหนือเส้น EMA 9 เราให้ได้นะครับยืนเหนือเส้น EMA 9 A กับ 9 แล้วก็คือพยายามจะดันตัวขึ้นไปนะแต่ว่าไม่มีแรงซื้อนะครับ ไม่มีแรงซื้อมีโอกาสจะเห็น sideway นะครับ มีโอกาสที่จะวิ่ง sideway ไปนะซึ่งในทางกลับกันเราจะเห็นว่าเอาคอยบางตัวนะดีดตัวกลับขึ้นมานะครับโดยเฉพาะ BNB ที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วเมื่อวันก่อนนะ BNB นะก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับแล้วก็หลายๆเหรียญกำลังนะครับสิ่งที่ผมคาดการณ์แล้วก็วิเคราะห์มาตลอดนะครับหลายขายนักเรียนรุ่น1รุ่น2ที่เรียนกับผมอยู่จะทราบดีนะว่า altcoin season กำลังจะเริ่มแล้ว จับตาดูให้ดีครับเพื่อนๆแฟนคลับผมนะ FC ผมนะครับระวังให้ดีนะนี่เตือนนะครับ altcoin season กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ <laughs> กำลังจะกลับตัวกันแล้วนะครับ ครับ ใครจะทำ DCA นะใครเข้าช้อนซื้อนะครับ ก็ไปเล็งๆดูนะไปหาดูนะครับ วันนี้ก็นะฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้สำหรับ Bitcoin ครับอ่ะมาตรงนี้ครับก็วันนี้นะครับดูแล้วนะครับว่าตราบใดนะครับที่ยังยืนเหนือราคาเส้น EMA 9 เราได้เนี่ยนะครับที่ราคา 57,000 ต้นๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไป test นะครับ60,000 61,000นะครับคือ all time high เขาได้ทุกเวลานะผมบอกได้นี้ได้ทุกเวลา หรือจะย่อตัวลงมาที่เลเวล2อีกครั้งหนึ่งได้ไหมได้นะครับ ก็คือเส้น EMA 21 เราคือราคาประมาณ 56,000 ต้นๆ เพราะนั้นเราจะอาจจะไม่ได้เห็น Bitcoin นะครับใน2-3วันนี้อาจจะย่อตัวเนี่ยอยู่ที่ 57,000นะครับ56,000 57,000 อยู่แถวนี้นะครับแล้วก็จะวิ่งขึ้นไป test 60,000นะครับจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ เพราะภาพรวมตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจเลยนะครับยังอยู่ใน uptrend ยังอยู่ใน momentum uptrend นะครับแล้วก็นะครับรอจังหวะนะครับรอรวบรวมกำลังสร้างฐานแล้วก็จะดีดตัวขึ้นไป ผมยังเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมยังวิเคราะห์มองว่ายังเป็น uptrend แล้วก็มีการที่ดีดตัวขึ้นไปสูงมากกว่าจะกดตัวลงมานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับจุดที่จะย่อลงมาต่ำสุดนะณช่วงเวลานี้นะ ผมมองได้แค่ 52,000ครับคือเส้น EMA 50 ของเราตรงนี้ครับ รองรับอยู่ครับ 52,000กลมๆ ผมมองแค่นี้เองครับ กรอบ 52,000ถึง 61,000นะครับบิตคอยน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ ซึ่งแนวโน้ม 80%ผมเชื่อว่ารอจังหวะนะครับ รวบรวมพลังก็จะดีดตัวกลับขึ้นไป test แนวต้าน 61,000 คือ all time high นั่นเองครับเพื่อนครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ และก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe และก็กระดิ่งด้านขวามือนะครับ เพื่อเพื่อนๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีและก็ Bitcoin ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ fundamental ปัจจัยพื้นฐาน และก็ในด้านของ technical analyze วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่เจอกันนะครับ เป็นช่วง weekend นะครับ และผมก็พรุ่งนี้ก็มีสอนห้องเรียนใหญ่นะครับ แล้วก็นะครับเป็น long weekend ที่ออสเตรเลียก็เป็น Easter Week นะครับ Easter Week long weekend นะครับ ก็เจอกันเช้าวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปนะครับจากห้องเรียนมาแชร์ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมเช้าวันจันทร์นะครับ Have a good weekend นะครับ แล้วก็มีความสุขในช่วง Easter นะครับ Take care, see you, bye.